มีเพียงเผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้น คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่า สีผิวและเชื้อชาติต่างๆของเรามาจากไหน อาจเป็นได้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงทำให้ภาษาของมนุษย์สับสนไปที่หอบาเบล พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมนุษย์เพื่อช่วยให้คนกลุ่มต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่น สีผิวที่มีเมลานินเยอะช่วยปกป้องคนที่อาศัยในที่แดดแรงจากรังสีอัลตราไวโอเลต มีคนคิดทฤษฎีไว้ว่าอาดัมและเอวา มียีนที่ก่อให้เกิดลูกหลานผิวดำ น้ำตาลและขาว เหมือนกับที่คนต่างสีผิวแต่งงานกันและให้กำเนิดลูกผิวสีต่างๆ ภาษาต่างๆ ได้ถือกำเนิดขึ้นที่หอบาเบล กลุ่มคนที่พูดภาษาหนึ่งก็ย้ายไปอยู่กับคนอื่นๆ ที่พูดภาษาเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ยีนพูลของคนกลุ่มหนึ่งก็จะลดลงฮวบฮาบ เพราะคนกลุ่มนั้นไม่มีประชากรทั้งหมดให้ผสมกันอีกต่อไป พอเวลาผ่านไปและคนใกล้ชิดกันมากขึ้น ลักษณะเด่นบางอย่างก็ถูกขับเน้นในคนกลุ่มต่างๆ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นในคนหลายชั่วอายุ ยีนพูลก็จะเริ่มมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้คนที่พูดภาษาเดียวกันก็จะเริ่มมีจุดเด่นที่เหมือนหรือคล้ายกัน เพราะว่าพระเจ้าทรงอยากให้มนุษย์มีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน พระองค์จึงน่าจะให้อาดัม เอวา และลูกหลานของพวกเขาให้กำเนิดลูกหลานที่มีสีผิวแตกต่างกันได้ มนุษย์คู่แรกน่าจะมียีนที่ให้กำเนิดลูกหลานได้ทุกสีผิว หลายปีต่อมาคนที่รอดชีวิตจากน้ำท่วมโลกคือโนอาห์ภรรยาและลูกๆ และภรรยาของพวกเขาทั้งหมด 8 ชีวิต ลูกสะใภ้ของโนอาห์อาจเป็นคนละเชื้อชาติ อาจเป็นได้ด้วยว่าภรรยาของโนอาห์ก็เป็นคนละเชื้อชาติกับโนอาห์บางทีพวกเขาทั้งหมด 8 คนอาจเป็นคนละเชื้อชาติกันเลย ซึ่งแปลว่าพวกเขามีพันธุกรรมที่ให้กำเนิดลูกหลานเชื้อชาติต่างๆ ได้ พระเจ้าทรงรักและห่วงใยคนทุกชาติพันธุ์ไม่ว่าจะมีสีผิวใด แม้ว่าเราไม่อาจกล่าวได้ว่าพระเจ้าทรงใช้กลไกใดในการสร้างลักษณะเฉพาะตัวของคนเชื้อชาติต่างๆ เราก็ไม่สงสัยเลยว่าเราทุกคนล้วนถูกสร้างมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน คือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า